เขาเริ่มจากการลอบสังหารคู่รักวัยรุ่น ก่อนทิ้งร่องรอยเป็นจดหมายขู่ฆ่า และรหัสลับที่ส่งถึงสื่อมวลชน โซดิแอคใช้สัญลักษณ์วงกลมกากบาทเป็นลายเซ็น และถึงขั้นโทรศัพท์สารภาพเองกับตำรวจ เหยื่อที่ยืนยันได้มี ห้า ราย แต่ตัวเขาอ้างว่ามีมากกว่า สามสิบ ราย ตลอดหลายทศวรรษ มีผู้ต้องสงสัยมากมาย ทั้งอาเธอร์ ลี อเลน และคนอื่นๆ แต่ไม่มีใครถูกจับได้จริง บางทฤษฎีเชื่อว่า เขามีพื้นฐานการทหาร หรืออาจไม่ใช่แค่คนเดียว สิ่งที่ยิ่งทำให้คดีนี้โด่งดัง คือรหัสเข้ารหัสอย่าง แซด สามสี่ศูนย์ ที่กว่าจะถอดได้ต้องรอถึงปี สองพันยี่สิบ แม้เวลาจะผ่านไปกว่าครึ่งศตวรรษ แต่ชื่อของโซดิแอคยังคงเป็นปริศนาที่ไม่เคยถูกไข คุณคิดว่าโซดิแอคคือตัวจริงเพียงคนเดียว หรือเป็นเงามืดที่หลายคนสวมรอย คอมเมนต์มุมมองของคุณ และอย่าลืมติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องลึกลับถัดไป